สวัสดีค่ะ พบกับช่อง katin Channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปดูควายคลอดลูกนะคะ เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งเลยค่ะ ที่มีโอกาสได้เข้ามาเจอควายให้กำเนิดลูกพอดีนะคะ เป็นลูกของแก้วฟ้านะคะ พ่อพันธุ์เขาคือแก้วฟ้านะคะ ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะใช้ระยะเวลาในการคลอด นานเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มีขาโผล่ออกมาแล้วค่ะ
ตัวเมียก็ขาขนาดนี้มึงไม่ต้องละไอ้หาย กูเกิดแน่ถ้าขาขนาดนี้นะ
แม่ก็จะหงุดหงิดหน่อยนะคะ กับอาการปวดท้อง ก็แม่ก็จะดุๆหน่อยนะคะ ใครถ่ายนี่ก็จะโมโห
ไม่ใช่ก็ออกลูกด้วยเนี่ยแล้วก็
ทำหน้าตาขึงขังใส่เลยนะคะ เป็นอาการห่วงนะคะ ห่วงลูก
นอนเลยลูกนอนเลย หูฟังกันนะลูก
อีกนิดนึงขาโผล่มาแล้ว
แต่เปลือกไปได้แล้วตัดเลยไง
นานๆจะได้เห็นทีนะคะ ภาพ
ไม่ดำก็ดังได้เชื่อ
ที่ควายคลอดลูก
เดี๋ยวคนสูงอยู่
วันนี้มีโอกาสได้เก็บภาพมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เป็นจังหวะพอดีเลยควายคลอดลูกนะคะ
หมดแล้วขวดยังเหลือเลยมึงยังแก้วเดียว แล้วแก้วไว้ไหนแล้วเจ๊
เรามาลุ้นกันนะคะว่าลูก
ไอ้ลำไหล
ที่กำลังจะให้กำเนิดอยู่นี้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือเป็นตัวเมีย
บางรอนไปไหนวะ
เป็นลูกสาวหรือว่าเป็นลูกชายของแก้วฟ้านะคะ มารุ้นพร้อมๆกัน
เป็นยังไง อยู่บ้านพี่ชาย
ภาพอาจจะไหวๆหน่อยนะคะ
เบ่งเลย
แต่มันน่าจะเป็นพวกลูกหลอกให้ลูกเรานะมึงดูใบมันดิ มึงดูหูใบหูมันนะใบยิกหูดิใบหูมันนะใบยิกหูมันหักหูมันหัก
เอ้า มันไม่ใช่เหล่านั่นหรือ
เรา ตา
เพชรอุดรไง
ไม่ใช่เราตา
เหล่าลุงแก
ผมไม่รู้ครับ
แม่ก็จะเดินง่วนกับอาการปวดท้องนะคะ
คือเหล่าลุงแกเนี่ยหัวหักเลยแหละ
พี่ดูเนี่ยครับดูครับเนี่ย
นั่นแหละ แล้วก็ เพชรอุดรนี่ก็มาจากเหล่าของฝั่งเรานี่แหละ ลูกเพชรอุดรเนี่ยมาจากฝั่งนี้นะไปนู่นนะ
เบ่งอีกนิด
ใช่ครับ
ไอ้เพชรอุดรนี่มันผมว่ามีดีอะมันมีเจ้าเนื้อเฉยนะ
<coughs> แต่ว่าคือเราของเขาสายเลือดเขาพ่อแม่เขาน่ะอยู่ที่นี่ เขาเอาไปนู่นไงแม่เขาอ่ะ
อีกไม่กี่นาทีก็จะได้ลืมตาดู
แล้วทีนี้หูเนี่ยหักเนี่ย
โลกแล้ว
มีเหล่าเดียวเหล่าลุงแกะ
ผมก็ไม่รู้แน่นอนผมก็ไม่กล้าพูดกับใครได้แล้ว
แต่
เขาก็จะผิดกลิ่นหน่อยนะคะ คนถ่าย
พุทธเนี่ยแบ่งให้หมาบอกเฮ้ยมันอายแล้วมั้งก็
จะวิ่งใส่คนถ่ายอย่างเดียว
เราควายหูหักนี่เราเดียวนี่แหละเราร่วมแกะ ลาดยาวเนี่ย แต่ตัวนี้อาจจะเป็นชั้นหลานชั้นเหลนอะไรลงไป
มันนานไปป่ะเนี่ยพ่อ
เออ
นานไปป่ะ
เดินวนไปวนมานะคะกับอาการเจ็บท้อง
ออกมาก่อนเถอะ หายหรือเปล่า
มือกล้องก็จะ วนเวียนวนเวียนหน่อย
นอนแล้วนอนแล้ว
ลุ้นนอนละค่ะนอนละค่ะจะคลอดแล้วจะคลอดแล้ว
เอาแล้วตัวเนี้ย
ลุ้นกันลุ้นกัน
ควรขายอะไรตัวเมียไง
สรุปว่าได้ลูกสาวนะคะแก้วฟ้าได้ลูกสาวเพิ่มอีกแล้วนะคะ
ไม่ได้เลย กูเองขายกูหวานเลยแก
ให้กี่ตัวแล้วลุ้นนี้เนี่ย
เดี๋ยวแค่ตะปู สองตัวเนี่ยลวดนี่ก็กะเอาต้องมีแค่ตัวไงดีเอามาตะปูตะปูลูกคุย
ลืมตาดูโรคแล้ว
และข้างบ้านกันอะของพี่เจ้าอะ
ตัวเมียตัวผู้อีก
ไปซื้อเขามาด้วยกันอะของเขาตัวเมียทั้งคู่ ไอ้ตะไก่นู่นนะ แกซื้อไปเถอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อ
ลูกในท้องมันเป็นตัวเมีย
แม่เนี่ยน่าเก็บไม่ใช่ลูกก็ตัวเมียตัวเมียเนี่ย
โอ้
แม่เขาก็จะพุ่งใส่ คนถ่ายอย่างเดียวเลย
ขายหมาแล้วขายก็ได้เตียวมาเลย
คลอดแล้วลืมตาดูโลกแล้วนะคะ
หมอเจ้าแม่นมาดำตัวเมีย
วิธีการเขาก็จะเลีย ให้ลูกสะอาดนะคะ
จะพูดแม่โตไป
สรุปว่าได้แม่พันธุ์เพิ่มอีกนะคะได้ลูกสาวตอนนี้เขาก็ยังทรงตัวไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะคะ
พอมันเจออย่างนี้เข้าไปมันก็
เพิ่งคลอดลืมตาดูโรคสดๆเลย
นี่
อันนี้ก็เป็นการ
ชนลูกไหม
มันเป็นอย่างนี้แหละ
ชนเป็นการกระตุ้นให้ลูกยืนนะคะ
นี่ครับนี่นิสัยไม่เคยทุกตัวเลยนะ
รกเขายังอยู่ยังติดอยู่เลยนะคะ
ที่เห็นก็มันสองตัวนะ
ค่ะเป็นภาพบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะมีโอกาสได้ถ่ายคลิปวิดีโอ
กระตุ้น นี่ลูก โอ้ไม่เอาลูก
ควาย กำเนิดลูกสาวมาให้ได้รับชมกันนะคะ
เนี่ย ผมก็นึกอยู่เหมือนกันอย่างนี้มัน
เป็นเจ้าของนี้ก็ดีใจเลยนะคะได้ตัวเมียเพิ่มขึ้นมาอีก1ตัว
ฝาใส่แม่งเลยไม่ต้องเสียดายฝาก็แค่ 30 บาท
เจ้าของควายเขาจะชอบกันนะคะที่ได้ควายตัวเมียเพิ่มขึ้นมา
18 บาท
แล้วยิ่งเป็นลูกของแก้วฟ้าด้วยจะทำให้มีราคามากๆเลยค่ะ ควายคลอด ควายอุ้มท้องน่าจะประมาณ10เดือนแล้วก็ให้นมลูกต่ออีกประมาณอีก10 เดือนนะคะ
โอ้แม่งก่อนอีกตัวนั้นอ่ะแขวนข้างๆอ่ะ
ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้
ถ้าเป็นวัวก็
ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Katin Channel ด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ